เจตนาเล่นบ้องไฟ สร้างโรงบ้องไฟไว้ในวัด เห็นไหมล่ะ ที่ทำบ้องไฟอยู่ในวัดวาอารามเห็นไหมล่ะมันก็มันก็ทางโลกทำบ้องไฟขายอีก ดูเอาดูเอาพวกเราเนี่ย เจตนาเทศแหล่เทศเสียง เจตนาทำเครื่องรางของขลังขาย เจตนาใช้โทรศัพท์โทรแก๊ป ทั้งที่สิ่งนี้ไม่สมควร คำว่าไม่สมควรเป็นผิดทั้งนั้นนะ เห็นไหมล่ะ ขับรถสมควรไหม ใช้โทรศัพท์สมควรไหม กิริยาท่าทางที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยสมควรหรือไม่ แต่ชาวพุทธเราจะเป็นชาวพุทธแท้จะไม่เสื่อมนะลูก เราไม่ได้ทำเพื่อเรา เราทำเพื่อพระพุทธศาสนาเราทำเพื่อส่วนรวมเหมือนกับทหารกล้าที่ปกปักรักษาปกป้องประเทศชาติ ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง เห็นไหมล่ะ ถ้าศึกศัตรูมาสละกายสละกาย กอบกู้ประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ทุกยุคทุกสมัย นี่ยิ่งมาใกล้ๆนี่องค์พระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชนี่ เห็นไหมแล้วด้านไหนล่ะ เอาชีวิตแลกเอาชีวิตแลก ทหารกล้า ผู้เป็น นักรบ ผู้เป็นจอมทัพ ก็ปลุกใจให้มีความกล้าความอาจความหาญ เราไม่ได้ทำเพื่อเรา เราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง คนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหลายล้านต้องการความช่วยเหลือ ชีวิตเราชีวิตหนึ่งแลกได้ เราไม่ทำเพื่อเราทำเพื่อส่วนรวม ประวัติศาสตร์จะได้จารึกไว้ชั่วลูกชั่วหลาน เห็นไหมล่ะ กี่ปีล่ะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยยังจือจารึก ผู้ที่กล้าผู้ที่อาจผู้ที่หาญผู้ที่ทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองมีองค์นเรศวรมหามหาราชเป็นต้นพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นต้น ดูเอาดิ พระองค์ไม่ได้ทำเพื่อพระองค์ ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองดูทหารกล้าสิ ถึงจะไม่มี เป็นชื่อเป็นเสียงออกมาแต่กลุ่มนั้น ท่านไม่สนนี่ ถ้าสนงานความดีรู้แก่ใจของตัวเองว่า ตัวเองทำอะไรไว้ ไม่ให้ชาติอื่น ไม่เหยียบย่ำทำลาย ไม่ให้ชาติอื่นประเทศอื่นมาหยามประเทศไทย เห็นไหม ประกาศแสงยานุภาพให้ทราบว่านี่คือไทยไม่ใช่ทาส นี่ฝ่ายทางโลกฝ่ายทางธรรมก็เช่นเช่นเดียวกัน พุทธศาสนาสอนให้เป็นไทย สอนให้เป็นอิสระ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พวกเราเป็นทาสของใคร ไม่ได้ให้เป็นทาสของความโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะใดๆ สอนให้เป็นไทย แม้พระพุทธเจ้าผู้เป็นครูผู้เป็นบา พวกเรา พระองค์ก็ไม่ได้สอน ให้ว่าพวกเราเป็นทาสของพระองค์ เมื่อปฏิบัติถึงขั้นนั้นแล้ว ไม่มีคำว่าเป็นทาสของพระองค์ สันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองจิตสว่างสวัยครอบโลกครอบจักรวาลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมไม่มีคำว่าทาสเป็นไทยเสมอกันเมื่อจิตอรหันต์เกิด พี่นะเอาดิ อีพวกเราเป็นอะไรอ่ะ พอหลวงปู่เทศขึ้นก็ผิดหมดผิดหมดไอ้พวกทำลายศาสนาอยู่อย่างสบาย นั่นแหละพวกเห็นแก่ตัว กี่ยุคกี่สมัยน่ะ ที่พวกเรานี่ทำผิด ทำบุญผิดในพระพุทธศาสนามาตลอด ทำบุญแล้วกลับไปตกนรก เคยเห็นไหมล่ะ นรกที่ขุมหลวงปู่ที่ไปเที่ยวนั่น แต่จะไปคารวะโน่น มีแต่พระเถรเณรชีอุบาสิกาดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่สมนาไม่หรอก กรรมที่ตัวเองทำ พวกเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า พวกพระที่ขุดดินดายาพวกพระของเขียว พวกเทศเลเทศเสียงพวกทำเครื่องรางของขลังขายจมอยู่ในนั้น อัปรีไหม นี่พวกเราก็กล่าวกับว่าว่าเป็นพระดีพระเลิศพระประเสริฐ ศึกษาที่ลูก ที่พูดเพื่อส่วนรวมนะไม่ได้พูดเพื่อ ประนามพ่อแม่ครูอาจารย์บุคคลนะรูปไหน หรือจะมีติเตียนอุบาสกอุบาสิกาคนใด ที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้พูดเพื่อส่วนรวม นี่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ พวกเราจะเป็นพระดี จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาดีหรือไม่ หรือว่าจะเป็นแบบบักที่แจ้ง กับกลุ่มอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้น ที่ทำลายศาสนาหรือพวกเราจะเป็นแบบนั้น ทำไมจึงไม่ยกธรรมยกวินัยขึ้นเพื่อส่วนรวม เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันบ้าง พระพุทธเจ้าพากระทำมานะลูก สมัยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตดูที่ขนาดไหนล่ะ ไม่มีคำว่าคุกคีด้วยหมู่ด้วยคณะ ถ้าพระรูปไหนไม่อยู่ในโอวาทไล่หนีออกจากวัดวาอาราม หลวงตาบัวเรานี่เป็นผู้สานต่อ วันนี้จะเป็นพระนักเทศน์ เห็นไหมล่ะ องค์หลวงตา ท่านละขันไป หลวงพ่อสุใจ เป็นผู้ดูแลต่อเห็นไหมล่ะท่านเทศไหมล่ะ เห็นไหมล่ะท่านเทศไหม ก็ครูบาอาจารย์เทศไปแล้วก็จบตรงนั้นหน้าที่ของพวกเราคือปฏิบัติตามหลักคำสอน ของผู้เป็นครูผู้เป็นบาที่เราแน่ใจตายใจ พอสุใจก็นิ่งเฉยอาบพระเสร็จก็อาลพร สง่างามไหมล่ะ เวลาที่ท่านจะละขัน มีใครกล้าใครอาจใครหันเหมือนองค์ท่าน ท่ามกลางกองเพลิงที่ลุกโหมกันหนัก ท่านนั่งตัวตรงแนวในกุฏิ ไม่มีคำว่าร้องขอให้ใครเข้าไปช่วย อาจหาไหมล่ะ มีครูมีบาดีลูกศิษย์ที่ดีย่อมที่จะเอาแบบอย่าง ที่พวกเราไม่ยอมเป็นดิ ที่สร้างสำนักเอาละ ซักกันแล้ว อวดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐแล้ว จะเป็นยังไงล่ะก็พิจารณาเอา เออถ้าอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเทศตามธรรมตามวินัยก็ไม่ได้ว่าอะไร ช่วยศาสนาร่วมกันคนละไม้คนละมือ นี่มันศิษย์หลวงตานี่ไม่ใช่น้อยๆนี่ เวลาที่องค์หลวงตาละขันธ์ ที่เราไปสวนแสงธรรมวันนั้นเหลือเท่าไหร่ พระเหลือสี่สิบ อุบาสกอุบาสิกาประมาณสามร้อยสี่ร้อย ไม่ถึงมั้งประมาณสามร้อยสูงสุด มีแค่นี้ เหลือแค่นี้เหรอ พ่อแบบแม่แบบพ่อครูแม่ครูร่วมไป ลูกศิษย์ลูกหาแตกกัน สร้างเจดีย์แข่งกัน สร้างวัดวาอารามแข่งกัน เทศแข่งกันกราบขอขมาพระครูอาจารย์ด้วยนะผมพูดตรงหน่อย พระครูอาจารย์พาทำมา หลวงตาบัวไม่เคยพาทำแบบนี้ ไปสอนผมในป่าหลวงตาไม่เคยสอนผมแบบนี้ หลวงตาสอนเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น มักน้อยสันโดษเปรียบตัวเองเหมือนผ้าขี้ริ้ว